สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนวันนี้ผมก็กลับมา location ผีกระสือ วันนี้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะผมเอามีดหมอ ของลุงผีโพงมาด้วย คือวันนั้นที่ผมมาคนเดียวนี่คือมันจะเข้ามาเหมือนจะทำร้ายผมเหมือนจะเข้ามา ไล่ ไล่กัดผมอย่างเงี้ยคือ วันนั้นผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ พี่ๆ โอ้ โห คือผมไม่รู้นะ ว่าจะเจอดีเปล่าคือวันนี้ผมเอามีดหมอมาด้วย <coughs> เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกเลย ขี่ระบายหน่อยไอ้มา อืมคือใบไม้ร่วงเยอะกว่าเดิมอีกนะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าจะเจอเปล่า อยู่ข้างบนเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย นู่นไง ไม่กลัวหรอกวันนี้เอามีดหมอมา เข้ามานี่คือฟันแน่ นู่นนะ ไม่กลัว คือเหมือนมันจะกลัวนะ เหมือนมันรู้ตัวว่าผมเอามีดหมอมา เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดู หายไปไหน รอบๆข้างบนก็ไม่มี คือมันหายไปไหนพี่พี่เพื่อน เมื่อกี้มันลอยอยู่แถวนี้นะ อ้าวหายเฉย เนี่ยมันลอยอยู่บริเวณเนี้ย เหมือนกระสือรู้ตัวนะว่าวันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่า และเอามีดหมอมาของลุงผีโพงนะครับ นู่นทุกคน อยู่นู่น นั่นไงนั่นไง เจอกันไหมมันขึ้นไปตอนไหน นั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร นกนะคือตกใจเลยเมื่อกี้คือตกใจเลย ลองนั่งซุ่มดูพี่พี่เพื่อนลองนั่งซุ่มดู เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะ ปิดไฟก่อนพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะ โน่นโน่นโน่นเจอแสงไหมครับ เจอแสงเปล่า คือตอนเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะถือมีดหมอไว้กับตัวเองนะคือป้องกันตัวเองไว้ คือมันยังดูข้างบนอยู่เลย คือผมต้องถือมีดหมอแบบป้องกันตัวเองไว้เลย เดี๋ยวผมจะลองนั่งแบบนั่งซุ่มดูเฉยๆเลยนะ ถ้าคือเหมือนมันจะเข้ามานี่คือผมจะฟันเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเข้ามา เหมือนจะเข้ามานะ เหมือนจะเข้ามา หายไปไหนแล้ว ผมว่าคืนนี้คือผมต้องรับมือกับกระสือคนตัวนี้แน่ เสียงเสียงอะไรเสียงต้นไม้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปมามา มาเลย มา มา อยู่ไหน อยู่ไหน นกนะ นั่นน่ะขาวๆตรงนั้นนะพี่พี่เพื่อนขาวๆตรงนั้นนะ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันมาอยู่ตรงนี้เลยกระสืออะ มันหายไปช่องนี้เหรอ หายไปช่องนี้เหรอ หายไปไหนหายไปช่องไหนช่องนี้เหรอครับ คือช่องนี้ว่างนะ เมื่อกี้คือผมเปิดไฟนี่คือหายไปเลย เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งซุ่มดูในป่า เดี๋ยวผมจะลองไปซุ่มอยู่ในป่านะ เนี่ยผมจะลองนั่งซุ่มอยู่ข้างหลังนี้เลย ต้องตัดหนามออกก่อนนะพี่เพื่อน อะไรอะตัวอะไร ตัวอะไร คืออะไรอะ จิ้งเหลนเหรอ จิ้งเหลนหรืองู ผมจะแหวกที่กันนะ เผื่อพวก มีสัตว์ร้ายเข้ามาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะปักมีดหมอไว้ ผมผมคิดว่ายังไงมันก็น่าจะไม่เข้ามา ไปทุกคนนั่งซุ่มดูอีกรอบนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะคือต้องปิดไฟนั่งซุ่ม เดี๋ยวผมจะสลัวสลัวไว้ก็ได้ ผมผมคิดว่าปิดไว้ดีกว่า นะ เพื่อมันจะเหมือน เดี๋ยวจะได้ให้แบบมันไม่เห็นพวกเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต ยังไม่ทันพูดขัดคำเลย มันไปโน่นแล้วนะพี่เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวผมจะแปนกล้องไปเรื่อยๆตามมันไปเรื่อยๆนะ นั่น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  นั่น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  คือมันเข้ามาใกล้ๆผมไม่ได้นะคือรอบๆตัวผมนี่คือมีน้ำด้วยนะ น้ำผมเรียกชื่อต้นน้ำไม่ถูก นั่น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  คือถ้ามันเข้ามาใกล้ๆผมนี่คือผมเอามีดฟันเลยนะ คือต้องผมไม่ได้คือแบบผมไม่อยากรุนแรงนะครับ คือผมไม่อยากรุนแรงเลยนะคือแบบผมต้องป้องกันตัวเองหรือชีวิตตัวเองไว้ก่อนนะ ดูดูดูมันบินสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เสียงจิ้งเหลนนี่คือวิ่งเข้ามาใกล้ๆผมเลยนะ มันไปข้างบนแล้ว โดนพี่เพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันบินชนต้นไม้นะเฮ้ยมันลอยชนต้นไม้นะ คือผมแบบไปดูหรือฟังเรื่องเล่านะ เขาบอกว่ากระสือนี่คือแบบ มันแบบไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มันเป็นแบบมีทายาททายาทกันนะครับแล้วก็แบบ มัน หรือว่าคนอื่นไปบ้านของกระสืออย่างเงี้ย แล้วถ้ากระสือให้กินน้ำอย่างเงี้ยนะกระสือจะถุยน้ำลายลงไปในแบบแก้วน้ำให้ คนแบบมากินนะแล้วก็คนที่ได้กินน้ำตรงนั้นที่กระสือถุยน้ำลายลงไปนะ จะเป็นกระสือต่อนะพี่ๆเพื่อนคือผมไปฟังเรื่องเล่ามานะ เขาบอกว่าถ้าแบบ กระสือนี่คือแบบโหดร้ายด้วย คือวันนี้ผมดู อะไรวะปฏิทินนี้มันยังผม คิดว่าน่าจะเป็นวันพระด้วยแหละมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ คือหายไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟดูก่อนนะ ปุ๊บ คือเสียงนกนี้คืออยู่ข้างหลังผมเลยนะ นกเขานะพี่ๆเพื่อนคือนกเขานะครับ ไม่เจอเลย เดี๋ยวจะลองปิดไฟนั่งซุ่มดูอีกรอบหนึ่ง พี่เพื่อนไปปิดไฟกันครับ คือรอบนี้ถ้าผมเจอนะเดี๋ยวผมจะส่งไฟให้พี่ๆเพื่อนๆดูเลย โอ้คือยุงเยอะด้วยนะกัดผมนี่คือหลายตัวละ คือพี่ๆได้ยินเสียงตะปุตะแปะนี่คือผมตบยุงนะครับ โอ้โหยุงคือเยอะมากเลย <coughs> นู่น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 พี่เพื่อน เดี๋ยวผมจะสลัวสลัวไฟนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ๆเพื่อนๆดูเลย เปิดไฟทีเดียวหายเลย เปิดไฟทีเดียวคือหายเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวจะลองปิดไฟดู คือเมื่อกี้ผมเปิดไฟนี่คือหายเลยนะครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟดูอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะเปิดไฟดูอีกรอบนึงนะ เอาแล้วนะพี่เพื่อนเพื่อนเปิดเลย หาย หายอีกแล้ว หายอีกแล้วนะ เฮ้ย อะไรวะ หายไปไหน หายไปไหน อยู่ข้างบนเปล่า หายไปไหน คือหนามนะเนี่ยคือต้นหนามนะพี่พี่เพื่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นหนามมันไหมครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหคืออ่ะเดี๋ยวผม เนี่ยนะหนามมันเนี่ย เนี่ยครับหนามมัน หนามเต็มต้นเลย เดี๋ยวผมจะปิดไฟดูอีกรอบนึง เฮ้ย เสียงตุ๊กแก มันมานี่แล้ว มันมาเนี่ย เอาเปิดไฟเลยนะ ผมจะเปิดไฟแล้วปั๊บ นั่นนั่นนั่นเจอแสงไหม อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงนั้นเลย ไปจะเดินไปดูเลย ผมคิดว่าถ้านั่งซุ่มยังไงก็น่าจะไม่ได้เจอตัวมันพี่เพื่อน เนี่ยมันอยู่หลังกอไผ่กอนะ หายไปไหน ไปครับ <coughs> คือเสียงงานข้างล่างนี่คือดังมากนะ เนี่ยพี่พินเพื่อนมันหายไปไหนอะ คือผมงงเลยคือมันหายไปไหน เนี่ยต้นหนามนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองนั่งฟังดู หายไปไหนวะ กระสือ อะไร อะไร เดี๋ยวผมจะลองดูข้างหลังผมบน เฮ้ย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  ผมฟันโดนเลย ผมฟันโดนนะคือผมฟันโดนละ มันจะเข้ามากัดผม ตกใจหมดเลย คือผมฟันโดนเต็มๆเลยนะคือไม่รู้ผมฟันโดนตรงไหนคือผมฟันโดนดังตบเลย ขนลุกเลย ขนลุกเลยครับ ฟันโดนเต็มๆละโอ้โห คือรอบหน้านะถ้าผมมานี่คือผมคิดว่าต้องมากันสองคนละ คือถ้ามาคนเดียวผมว่ามันน่าจะแก้แค้นผมมากเลยไปเดี๋ยวเอาไปเจอข้างนอกกันเลยครับ ไปพี่ๆเพื่อน คือตอนนี้ผมได้วิ่งออกมายังนอกพื้นที่แล้วนะ เสียงอะไรอีก คือผมแบบฟันมันไปแบบโดนแบบจังๆเลยนะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้คือผมต้องวิ่งออกมาเอาชีวิตรอดก่อน คือแบบอีกสักแป๊บเดียวมันก็คือจะเข้ามากัดผมละ คือผมก็จึงแบบฟันปั๊บเลยนะแล้วผมก็วิ่งออกมาคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าต่อๆไปและอย่าลืมไปติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ